ครับคลิปนี้ครับเสียวบรรยากาศตึกแหหว่านแหครับอยู่สะพานพับบ้านหนองคูมาฝากครับ แหผืนละ100ครับผืนละ100แหผืนใหญ่เสี้ยนมาจากทั่วสารทิศนี่ครับท่านหนุ่ยของเฮามาเบิงมาชม ขึ้นเรือวานนะครับขี่โฟมก็มี ถังน้ำก็มี โอ้ยฝุ่นเพิ่นนั่นหอบปลาขึ้นนะครับจักปลาหยังเนี่ยครับห้าวขึ้นมาโอ้ย ครับมาจากหลายบ้านครับหลายบ้านหลายตำบล มาร่วมทำบุญนะครับนี่ครับไผอยากมาซื้อปลาอยู่กองอำนวยการครับปลาตองกายตัวบักใหญ่ เพิ่นก็ขายคือกันครับไผใดก็มาขายกองอำนวยการ นี่ครับเพิ่นว่าถือแต่น้ำบักจับเพิ่นว่าหว่านไปหว่านมาก็ถือแต่น้ำบักจับบ่หมานนำเขาเลยเพิ่นว่า มีครับหลายรุ่นหลายอายุผู้เฒ่าผู้แก่ ยกสะดุ้งยกย่อก็มี สวิงมาหาสวรรค์ปลาเล็กปลาหน่อยไป อูไปก้อย ผู้เฒ่าบ่มีแหก็มายกสะดุ้งนี่ครับสองเฒ่าสองผู้ใหญ่ ได้อยู่เพิ่นว่า สิได้เฮอะหลายกว่าปลาเพิ่นว่า เพิ่นครับ หลากหลายครับไกลแห้งครับ คนมาหลาย ถือบรรยากาศเหรียญน้ำพอดีนินจา กับพ่อใหญ่น้อง